พอเวลาเราทำทองม้วนกรอบเนี่ยนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเป็นการปิ้งมืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะบรรจุใส่ถุงเอาไว้ทีนี้ความตื่นเต้นเนี่ยมันไม่มีเราอยากให้ลูกค้ามาดูการทำอะไรสดๆ แล้วก็อยากให้มี experience ที่หน้าร้านของเราด้วยใช่ไหมคะถ้าลองทองม้วนกรอบเนี่ยก็จะเป็นทองม้วนที่ซื้อฝากได้ แต่ว่าถ้าอยาก experience หน้าร้านเราจริงๆ อาจจะเป็นทองม้วนสดที่ซื้อแล้วก็ทานเลย ก็เลยพัฒนาเป็นสูตรของทองม้วนสดขึ้นมาค่ะ ซึ่งลูกค้าก็จะได้ทานทองม้วนที่มีรสชาติแบบว่าแตกต่างผิวสัมผัสที่แตกต่าง มีเนื้อนุ่มแล้วก็มีมะพร้าวอ่อนเข้ามา
มีการพัฒนาเพื่อจะได้รสชาติที่อร่อยและแปลกใหม่มากยิ่งขึ้นเท่าทันกับยุคสมัย
ค่ะ เรามีพิเศษกว่านี้อีกนะคะ
ทองม้วนสดแล้วก็มาอันนี้อุ้ยมันจะเป็นอะไรได้อีกอ่ะ
ลองไปดูกันไหมคะ
อันนี้คือการผสมผสานระหว่างทองม้วนกรอบกับทองม้วนสด
ใช่
โอ้โห
ตอนนี้มาเจอกันแล้ว <laughs>
ตอนนี้มาเจอกันแล้วนะ สวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านแก้วบูทีคนะครับวันนี้เราจะมาคุยกับผู้บริหารแก้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องทองม้วนสดเมืองกาญจน์นะฮะตอนนี้ผมอยู่กับคุณแวนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณแวนเป็นผู้บริหารของ อาณาจักรแก้วนะครับหรือจักรวาลของแก้วนี่เองเมืองกาญจน์
ค่ะ
<laughs> ทองม้วนสดนะครับผมมาเป็นคนเมืองกาญจน์
ค่ะ
นะแล้วผมก็ได้ทานมาตั้งแต่เด็ก
อืมค่ะค่ะ
นะฮะก็ทานจากเนี่ยทองม้วนสดจากที่นี่เลยนะครับวันนี้เราอยู่ที่แก้วบูทีคซึ่งเป็นอีกสาขาหนึ่ง
ค่ะ ค่ะในเครือของแก้วท่าม่วงค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
สาขาแรกคือที่ท่าม่วง
ใช่ค่ะ
โอ้โหเป็นสาขาที่คลาสสิกสุดๆเลยเราอยากจะรู้เรื่องทองม้วนครับทองม้วนที่ตอนนี้รู้สึกว่าพัฒนาไปเรื่อยๆนะฮะเป็นรสชาติที่อร่อยมากยิ่งขึ้น
ค่ะค่ะ ค่ะ
แต่ตอนนี้อยากจะให้คุณแวนพูดถึงทองม้วนดั้งเดิมก่อน
ค่ะ
นะว่ามันมีจุดกำเนิดมาได้ยังไงครับ
ค่ะ
ทำให้ตอนนี้ทองม้วนเมืองกาญจน์เนี่ยถือว่าเป็น มีชื่อเสียงระดับประเทศแล้วก็มีส่งออกด้วย
ค่ะใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อยากจะให้เล่าจุดกำเนิดตรงนี้นิดหนึ่งครับว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
ก็เราก็เติบโตจากร้านของฝากเล็กๆนะคะ ซึ่งเราก็รวบรวมของที่เป็นของดีเมืองกาญจน์เข้ามาค่ะ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือต้องเป็นทองม้วนกรอบอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเมืองกาญจน์เราเนี่ยมีสูตรที่ดี ทองม้วนกรอบเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสินค้าหลักของเรานะคะ ในตอนนี้ค่ะ ก็ปัจจุบันเนี่ยเราก็ทำแล้วก็ส่งออกไปทั่วโลกเลยค่ะ เพราะว่าเราได้รับมาตรฐานที่ดีขึ้นนะคะ รับมาตรฐาน BRC ในการที่เราจะส่งออกไปได้หลาย ๆ ประเทศทางยุโรปแล้วก็อเมริกาค่ะ
โอ้โหแสดงว่าจุดกำเนิดเนี่ยก่อนที่จะเป็นทองม้วนสด
ค่ะ
กรอบมาก่อนใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ใช่
มาเป็นกรอบมาก่อนใช่ป่ะ
ใช่ เป็นทองม้วนกรอบมาก่อนค่ะ
อ๋อแล้วนึกยังไงมาทำเป็นอย่างสมมติเราคนชอบกินกรอบๆเนี่ย
ค่ะ
นึกยังไงถึงแบบเอ้ยลองทำแบบสดนิ่มๆดู มันอันนี้ดูดีไหม
อืม
มันเริ่มมาได้ยังไงครับ
ค่ะก็พอเวลาเราทำทองม้วนกรอบเนี่ยนะคะก็เมื่อก่อนเนี่ยเป็นการปิ้งมืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเราก็ปิ้งปิ้งบรรจุใส่ถุงเอาไว้ทีนี้ความตื่นเต้นเนี่ยมันไม่มีเราอยากให้ลูกค้ามาดูการทำอะไรสดๆแล้วก็อยากให้มี experience ที่หน้าร้านของเราด้วยใช่ไหมคะถ้าลองทองม้วนกรอบเนี่ยก็จะเป็นทองม้วนที่ซื้อฝากได้แต่ว่าถ้าอยาก experience หน้าร้านเราจริงๆอาจจะเป็นทองม้วนสดที่ซื้อแล้วก็ทานเลยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยพัฒนาเป็นสูตรของทองม้วนสดขึ้นมาค่ะซึ่งลูกค้าก็จะได้ทานทองม้วนที่มีรสชาติแบบว่าแตกต่างผิวสัมผัสที่แตกต่างมีเนื้อนุ่มแล้วก็มีมะพร้าวอ่อนเข้ามา
นี่เดินดูของแก้วเนี่ยนอกจากทองม้วนก็มีอย่างอื่นเยอะแยะเลยนะครับ
ใช่ค่ะใช่
โอ้โหของเยอะมากเลยครับอันนี้คือเครื่องทำทองม้วน
ใช่ค่ะแต่ว่าที่เราทำอยู่นี้เป็นทองม้วนสดสูตร original
ตอนนี้มันไม่ได้แล้วล่ะคือกลิ่นมาขนาดเนี้ยเดี๋ยวต้องขอลองชิมหน่อยละครับอันเนี้ย
ต้องชิมค่ะได้เลย
โอ้กลิ่นหอมมากครับกลิ่นหอมมากจริง
ค่ะ
โอเค
นี่ค่ะชิมได้เลยค่ะ
มาแล้ววันนี้เป็นทองม้วนสดนะครับสูตรดั้งเดิมของจังหวัดกาญจนบุรีทำกันแบบเห็นๆได้กลิ่นได้เห็นได้สัมผัสเพราะฉะนั้นเนี่ยการทานอะไรที่มันสดๆเนี่ย มันอร่อยอยู่แล้วครับ โอ้โหเนื้อเป็น
นุ่มไหมคะ
อันนี้คือรสชาติที่เราคุ้นเคยนะครับไม่ว่าจะผ่านไป กี่ปี รสชาติก็ ยังอร่อยเหมือนเดิมนะครับสำหรับทองม้วนสดจังหวัดกาญจนบุรี
อันนี้ก็จะเป็นความอร่อยแบบ original ค่ะแต่จริงๆแล้วเรายังมีตัวที่ไม่ original อีกด้วยเพราะว่า concept ของร้านเราคือ Original but not ordinary ค่ะก็คือมันจะเป็นรสชาติที่ดั้งเดิมแต่ไม่ธรรมดา อยากลองแบบไม่ธรรมดาไหมคะ
แสดงว่าตอนนี้ ยังไม่หมด <laughs> ตอนนี้ มีการพัฒนาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพื่อจะได้รสชาติที่อร่อยและแปลกใหม่มากยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะ
เท่าทันกับยุคสมัย
ใช่
นะอุ๊ยอยากเห็นมากมันเป็นยังไงนะครับ
ค่ะก็จะเป็นทองม้วนสดแบบใส่ไส้นะคะมีไส้สังขยาชาไทยสังขยาใบเตยแล้วก็เผือกค่ะเดี๋ยวลองทำให้พี่บีทานทั้ง3แบบเลยนะคะ
โอเคจัดมาเลยครับ
ได้แล้วคะ
โอ่้ อันนี้คือจากทองม้วนดั้งเดิมนะฮะสู่การเป็นทองม้วนที่ก็เรียกว่าพัฒนามาอีกขั้นหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ผมเลยแล้วกัน เนื้อสัมผัสของ ตัวทองม้วนนะครับแน่นอนทำสดๆอ่ะ อร่อยมากหวานมันนุ่มพอมีไส้เผือกเข้าไปอีกเนี่ยมันก็เพิ่มความมันแล้วก็ทำให้ได้อรรถรสในการกินที่ ดีขึ้น
ดีขึ้น
มากเลยครับใช่ครับถือว่าเป็น
ค่ะ
รสชาติใหม่ๆที่แบบว่ามันหลากหลายมากขึ้น
ค่ะอันนี้ถ้าพิเศษแล้วเรามีพิเศษกว่านี้อีกนะคะ
ทองม้วนสดแล้วก็มาอันนี้ยังมีอีกเหรอ
ยังมีใหม่กว่านี้อีกค่ะ
อุ้ยมันแล้วมันจะเป็นอะไรได้อีกอะ
ลองไปดูกันไหมคะ
เหรอเอาไป เราย้อนกลับมาที่จุดเริ่มต้น
ค่ะ
ทางเข้าร้านใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋ออันนี้คือเครื่องทำทองม้วนรูปแบบใหม่
จริงๆแล้วเป็นเครื่องทำทองม้วน original เหมือนเดิมทุกอย่างเลยค่ะแต่วิธีทำเนี่ยแปลกใหม่กว่าเดิมค่ะอันนี้เป็นทองม้วนที่ใหม่ล่าสุดของเราเลยนะคะกรอบนอกนุ่มในไส้สังขยาแล้วก็มะพร้าวอ่อน
อันนี้คือการผสมผสานระหว่างทองม้วนกรอบกับทองม้วนสด
ใช่
โอ้โห
ตอนนี้มาเจอกันแล้ว
ตอนนี้มาเจอกันแล้วนะ ได้ยินเสียงไหม เสียงไหมครับ กรอบนอกนุ่มใน หอมหวานมันแต่ว่าไม่หวานจนเกินไป
ค่ะ ใช
ห่วานกำลังดีเลยครับตอนนี้
เพราะว่าขนมของร้านเราจะเน้นเป็นสูตรหวานน้อยค่ะ
อ๋อมีสูตรหวานน้อยด้วย
ใช่ก็คือทุกตัวเลยเนี่ยจะเป็นสูตรหวานน้อยเพราะว่าเรารู้ว่าคนยุคใหม่ไม่ชอบทานหวานมากค่ะ
นะ แต่นี่ก็ถือว่าหวานกำลังดี
ใช่
นะครับ
ค่ะ
คือตัวเนี้ยได้ยินว่าขายดีมาก
ใช่ค่ะพอเวลาเราไปออกบูธที่กรุงเทพอะค่ะลูกค้าต้องสั่งจองกันข้ามวันนะคะบางทีเราเปิดบูธไปเนี่ยก็คือ4 โมงเย็นเนี่ยจองจนจบบูธแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
2-3 วันค่ะคิวแบบเต็มแน่นมากๆเลยตอนนี้กำลังเป็นที่สนใจของลูกค้ามากเลยค่ะ
ก็เวลาที่มาที่แก้วบูทีคนะครับถ้าเผื่อเราจะมาซื้อทองม้วนเนี่ย แน่นอนมันมีทั้งทองม้วนกรอบแล้วก็ทองม้วนสดนะครับ
ค่ะ
ส่วนทองม้วนสดเนี่ยก็ได้พัฒนานะฮะจากดั้งเดิมพัฒนามาเป็นทองม้วนที่มีไส้
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็พัฒนาสู่ทองม้วนที่มีไส้ด้วยแล้วก็
ใช่
มีความกรอบกับความนุ่ม
ใช่
มาอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
นะโอเควันนี้นะครับขอบคุณคุณแวนมากครับที่พาพวกเราได้เดินชมได้เดินชิมแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องทองม้วนสดของจังหวัดกาญจนบุรี
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
นะครับเรียกได้ว่าดังไปทั่วประเทศแล้วก็ส่งออกดังไปทั่วโลกนะฮะจุดกำเนิดคือเป็นแบบนี้นี่เอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับและนี่คือของดีเมืองกาญจน์นะครับทองม้วนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับที่อยากจะให้ทุกคน ได้ลองมาชิมสักครั้งหนึ่งนะครับผมว่ารับรองว่ารสชาติเนี่ย
ค่ะ
จะทำให้เรารู้สึกว่า ถ้ามาเมืองกาญจน์เนี่ยถ้าเผื่อไม่ได้มาชิมของอะไรที่มัน ดั้งเดิม
ค่ะ
หรือว่าพื้นถิ่นจริงๆเนี่ย
อืม
เรียกว่าเหมือนยังมาไม่ถึงเนาะ
ใช่ค่ะไม่ได้ทานทองม้วนไม่ถึงเมืองกาญจน์
ใช่เลยนะครับโอเควันนี้ขอบคุณมากครับคุณแวนครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณค่ะ